ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่303ท่านจอมยุทธทั้งหลายเราสามารถหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้หน่อยได้หรือไม่ เมื่อเสียงอ่อนโยนดังขึ้นทุกคนก็อึ้งเพราะปกติแล้วพวกเขาเนี่ยเป็นคู่แข่งกันบางครั้งขัดแข้งขัดขากันตลบหลังกันแต่เวลานี้จินไถจากหมู่ตึกเทวะชักชวนให้ร่วมมือกันสายตามู่เฉินเองก็เปลี่ยนไปแม้จินไถจะดูเหมือนเบาบางแต่นางกล้าคิดกล้าทำในสถานการณ์นี้ไม่มีกองทัพใดกองทัพหนึ่งสามารถผ่านด่านไปได้ ทว่าจินไถ จะสามารถชักชวนแต่ละกองทัพที่มีแผนการและแนวคิดของตัวเองได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับความสามารถของนาง เสียงพูดคุยเนี่ยดังขึ้นเมื่อนางกล่าวจบทว่าก็ไม่มีใครตอบรับนางเนื่องจากทุกคนระแวงกันเองข้าเชื่อว่าการเดินทางมาที่นี่ของทุกคนไม่ใช่เพื่อเก็บเกี่ยวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นอย่างที่พวกเจ้าเห็นมีงานเลี้ยงโต๊ะจีนอยู่ข้างหน้าถ้ากองทัพเบื้องหน้าถูกจัดการเราจะสามารถกันเม็ดยาหยุดรั่วได้เป็นแสนเม็ดพอถึงตอนนั้นเราจะประสบความสำเร็จในการรวบรวมเม็ดยา จินไถมองสถานการณ์ค่อนข้างขาดนางจึงใช้เหยื่อล่อชิ้นใหญ่เมื่อคำพูดนี้ถูกพูดออกไปทำให้หลายกองทัพหายใจหนักมาก เม็ดยาหยุดรั่วแสนเม็ดเป็นจำนวนที่มหาศาลมากต่อขั้วอำนาจมากจนอาจจะสามารถเปิดขุมทรัพย์ตี้จื้อจุนด้วยเม็ดยาจำนวนนี้ได้ นอกจากเม็ดยาหยุดรั่วแล้วในกองทัพเบื้องหน้ายังมีจอมยุทธโบราณที่ทรงพลังด้วยหากได้รับวิทยายุทธโบราณมาข้าว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนศัตรูเบื้องหน้าเราทรงพลังจริงๆไม่มีใครสามารถเผชิญหน้าตามลำพังได้ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่สามารถทำลายได้จากข้อมูลที่ข้าทราบมาดูเหมือนจะมีค่ายกลจตุเทวะซ่อนอยู่ในกองทัพกระทั่งจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้น7ก็ยากจะรับมือ จินไถพูดเปลี่ยนเรื่องทำให้กองทัพอื่นอึ้งก่อนใบหน้าแต่ละคนจะเปลี่ยนไปค่ายกลจตุเทวะแม้แต่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้น7ก็ผ่านไม่ได้ จินไถรู้เยอะจริงๆมู่เฉินก็ประหลาดใจดูเหมือนจินไถหลิวหลีจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับซากอารยธรรมนี้ ขนาดพวกเขายังเพิ่งรู้ แม้ค่ายกลจตุเทวะจะทรงพลังแต่ไม่ใช่ทำลายไม่ได้ เมื่อเห็นสีหน้าหลายคนเปลี่ยนไปจินไถเองก็พูดอีกในน้ำเสียงอ่อนโยนและมีความมั่นใจ แม้แต่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้น7ยังผ่านไปไม่ได้เจ้าเอาความมั่นใจมาจากที่ไหน มีบางคนพูดขึ้น สำหรับวิธีผ่านข้าจะบอกต่อเมื่อทุกคนเห็นด้วยในการรวมพลังกันถ้าไม่สนใจข้าก็ไม่มีอะไรจะพูด แต่ละกองทัพก็แลกเปลี่ยนสายตาหรือว่าจินไถหลิวหลีจะมีวิธีผ่านจริงๆมู่เฉินกับจิวโหยก็รู้สึกประหลาดใจ จินไถมีวิธีผ่านค่ายกลจตุรทิศเทวะจริงหรือถ้าเป็นแบบนั้นหญิงสาวคนนี้ก็น่ากลัว ฮ่าฮ่าถ้าแม่นางจินไถมีความมั่นใจขนาดนั้นอาณาเขตกงเวสสวรรค์ของข้าก็สนใจอยู่นะ มู่เฉินพูดขึ้นมา ตัวเขาสนใจซากอารยธรรมแห่งความตายนี้ พวกเขาอุตส่าห์มาตั้งไกล เขายังไม่อยากยอมแพ้ ถ้าสิ่งที่จีนไถพูดมาเป็นความจริง เขาก็อยากลองดูเหมือนกัน แน่นอนว่ามู่เฉินไม่ใช่คนไร้เดียงสา จนมองว่าจีนไถนั้นใจกว้าง หญิงสาวแค่ต้องการใช้ประโยชน์จากกองทัพอื่น เพื่อทะลวงค่ายกล หลังจากสถานการณ์จบลง พวกเขาคงหันคมกระบี่เข้าหากัน เพื่อสมบัติตรงหน้า ถ้าแม่นางจินไถพูดเป็นเรื่องจริง ตำหนักสุดนภาของข้าก็ร่วมด้วย อีกฝั่งหนึ่งริวเหยียนเองก็คิดเหมือนกัน วัตถุประสงค์พวกเขาที่มาครั้งนี้ ก็เพื่อรับมรดกจากจันเจิ้นซื่อ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่สามารถบรรลุเป้าหมายด้วยพลังตัวเอง ความคิดจินไถจึงไม่ต่างจากพวกเขาที่ด้านข้างริวเหยียน เซียวเทียน มองมู่เฉินด้วยสายตามืดมน เส้นเลือดตายขึ้นมา ดูน่าสยองขวัญอย่างยิ่ง ทว่าเสียดายที่มู่เฉินไม่สนใจแม้แต่จะมอง เมินไปอย่างเต็มที่เลย เนื่องจากขั้วอำนาจสูงสุดทั้งสองเห็นด้วยกับข้อเสนอ ก็ทำให้เกิดความปั่นป่วน ทัพพันธมิตรที่เกิดจากหลายกองทัพ ก็เหมือนจะสนใจ พวกเขาไม่ได้โง่และรู้ดีว่าจินไถกำลังยืมมือ ทว่าพวกเขาก็มีความคิด ถึงแม้จะร่วมมือกันแต่กองทัพก็ต้องมั่นคง นอกจากนี้ถึงแม้จะไม่ได้รับสมบัติ แต่อย่างน้อยพวกเขายังสามารถกันเม็ดยาหยุดรั่วได้ ถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีขึ้น พวกเขาก็แค่หลบหนีไป ความคิดเนี่ยเริ่มตกผนึก สุดท้ายพวกเขาตัดสินใจโดยไม่ลังเล ในเมื่อหมู่ตึกเทวะมีความมั่นใจ สำนักอรุณรุ่งของข้าก็ขอสนับสนุน แดนอสุราเอาด้วย ภูเขาสลักดาวยินดีที่จะร่วมมือ ทุกเสียงดังไปทั่ว พวกเขาเป็นตัวแทนของขั้วอำนาจชั้นสูง แม้แต่ละสำนักจะไม่สามารถเทียบกับขั้วอำนาจสูงสุด แต่เมื่อพวกเขารวมพลังกัน ก็มีพลังแม้แต่กองทัพสูงสุดยังประมาทไม่ได้ มู่เฉินก็มองกองทัพต่างๆ ที่แสดงความตั้งใจออกมา ก่อนจะแลกเปลี่ยนสายตากับจิวหยูทั้งคู่เองก็ยิ้ม เมื่อมองกองทัพเหล่านี้รวมตัวกัน พวกเขาถึงจะมีโอกาสแก้ปัญหาได้ ทว่าในใจมู่เฉินค่อนข้างสงสัยกับวิธีผ่านสถานการณ์นี้ ด้วยประสาทสัมผัสที่มีต่อรัศมีจันยี เขาสามารถรู้สึกถึงความปั่นป่วนที่น่ากลัวกำลังพวยพุ่งจากกองทัพ ความแข็งแกร่งของคลื่นเหล่านั้นเป็นสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธขุมพลังจี้จูนขั้น6ยังไม่อาจตอบโต้ได้ ขณะมู่เฉินกำลังคิดร่างแสงไหลล่างก็ปรากฏตัวบนยอดเขาฝั่งหมู่ตึกเทวะ ซึ่งจินไถนั้นเป็นผู้นำ ตอนนี้นางนั่งบนรถเข็น ชุดขาวสะอาดทำให้นางดูเบาบาง ทว่าริมฝีปากนั้นแสดงถึงความดื้อรั้น ฟางยี่ราวกับผู้พิทักษ์ยืนปกป้องเบื้องหลัง สายตาฉายแววเยือกเย็นมองมู่เฉิน ผู้นำทัพทุกคนโปรดมาที่นี่เพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีผ่านสถานการณ์นี้ด้วยกัน มู่เฉินและเหล่าผู้บัญชาการแลกเปลี่ยนสายตา ก่อนเขาจะพยักหน้าและปรากฏตัว มู่เฉินจากอาณาเขตกงเวสวรรค์ยินดีที่ได้พบแม่นางจินไถ จินไถก็มองมู่เฉิน ใบหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มทำให้นางตกใจ นอกจากนี้ความอบอุ่นที่อยู่ในนั้น ต่างจากเสี่ยวเทียนลิบลับ ผู้บัญชาการมู่ไม่ต้องมากมารยาท หลิวเหยียนและเสี่ยวเทียนเองก็มาถึงทว่าสายตาทั้งคู่มองมู่เฉินอัดแน่นด้วยความเยือกเย็น หากไม่ใช่เพราะสถานการณ์ที่นี่ไม่ดี พวกเขาคงฟัดกันไปแล้ว ผู้นำกองทัพอื่นก็ทยอยกันมา ช่วงเวลานี้ทั่วบริเวณเต็มไปด้วยจอมยุทธทรงพลัง ช่างดูตะการตา แม่นางจินไถ ตอนนี้บอกวิธีทำลายกระบวนทัพได้หรือยัง สายตาทั้งหมดมองไปที่จินไถ แม้นางจะดูอ่อนแอ แต่ไม่ได้แสดงความหวาดกลัว จากข้อมูลที่ข้าทราบมา กองทัพนี้ถูกขนานนามว่ากองทัพจตุเทวะในอดีตการ ผู้บัญชาการทัพคือจักรพรรดิเทียนเจิ้น ซึ่งเป็นจันเจิ้นซื่อตัวจริง ในจุดสูงสุด พวกเขามีกองพลถึง1 ล้านคน ซึ่งตอนนี้เอามาเทียบไม่ได้ ดูจากตอนนี้น่าจะมีกำลังพลไม่ถึงครึ่งหนึ่ง แต่แม้จะเป็นแบบนั้น ก็ยังเป็นศัตรูตัวฉกาจที่เราไม่สามารถประจันหน้าได้ ใบหน้าทุกคนเปลี่ยนไป คิดว่าคงตื่นตกใจกับกำลังพลนับล้าน เพราะนั่นไม่ใช่การรวมตัวของคนทั่วไป แต่เป็นจำนวนนักรบชั้นยอดนับล้าน ที่ครอบครองรัศมีจันยี่ เมื่อไหร่ที่พวกเขารวมตัวกัน แทบไม่มีใครในระดับใต้ระดับตี้จื้อจุนสู้ได้ แต่พวกเจ้าไม่ต้องกังวลมากนัก กองทัพจตุเทวะทรงพลังก็จริง แต่ตอนนี้พวกเขาล้วนเป็นผีดิบเดนตายที่มีพลังไม่ถึงครึ่งหนึ่งจากตอนมีชีวิต จินไถพูดต่อว่า กองทัพจตุเทวะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือกองทัพหน้าและกองทัพหลวง โดยที่กองทัพหน้ามีจำนวนนักรบมหาศาลยากจะเข้าปะทะ ส่วนค่ายกลจตุเทวะถูกวางไว้ที่ทัพหลวง ซึ่งไม่สามารถทำลายด้วยกำลังคน ค่ายกลนี้ถูกแยกออกเป็น4ส่วน มีเพียงการทำลายทั้ง4ส่วน ถึงจะสามารถตีค่ายกลศึกนี้แตก มิฉะนั้นถ้าทำลายเพียงส่วนเดียว ส่วนที่พังก็จะได้รับการซ่อมแซมจากพลังอีก3ส่วนที่เหลือ นอกจากนี้ที่สำคัญสุดคือ ค่ายกลจตุเทวะโจมตีมั่วซั่วไม่ได้ มิฉะนั้นยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เมื่อปะทะกับคนแข็งแกร่ง เราต้องการจอมยุทธ4คนควบคุมกองทัพของตนเอง และทำลายค่ายกลนี้ด้วยพลังตน จินไทหริวหลีพูดว่า ดังนั้นทุกคนต้องประสานแรงจัดการกับทัพหน้า ส่วนค่ายกลจตุเทวะที่อยู่ในทัพหลวง จะต้องให้อัจฉริยะรัศมีจันยี่4คนเข้าจัดการพร้อมกัน อัจฉริยะรัศมีจันยี่4คน เมื่อมู่เฉินกับคนอื่นได้ยินคำพูดของจินไถ ก็อึ่งก่อนจะขมวดคิ้ว นั่นเพราะตอนนี้ถึงแม้จะรวมจินไถและเสี่ยวเทียนไปด้วย ก็มีอัจฉริยะรัศมีจันยี่3คน หรือว่าพวกเขาต้องค้นหาอัจฉริยะอีกคน นี่ไม่ใช่งานง่าย เพราะแม้แต่ในภูมิภาคทางเหนือ จอมยุทธที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะรัศมีจันยี่ก็มีจำนวนจำกัดและจะไปหาได้ง่ายยังไง เมื่อจินไถในเห็นทุกคนข้ารู้ว่าเป็นเรื่องยากจะรวบรวมอัจฉริยะได้ครบ4คน ดังนั้นยังมีวิธีทดแทนกันได้ เราสามารถให้แม่ทัพ3คนที่มีความเชี่ยวชาญทางศาสตร์นี้นำทัพเข้าไปในส่วนที่4แทนได้ แบบนี้คงไม่สามารถทำลายค่ายกลศึกได้หรอกมั้ง มีจอมยุทธสายตาแหลมบางคนพูดขึ้นนั่นเพราะทุกคนรู้ว่าแม้แต่แม่ทัพ3คนที่มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์รัศมีจันยี่ยังยากจะเทียบเคียงอัจฉริยะรัศมีจันยี่ได้ เนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความเข้าใจในระดับเดียวกัน ยิ่งกว่านั้นยังเป็นไปไม่ได้ที่จอมยุทธทั้งสามจะเชื่อมโยงจิตใจเข้าด้วยกัน จึงไม่ใช่เรื่องง่ายจะเผชิญหน้ากับค่ายกลจตุเทวะนี้ ตามที่แม่นางจินไถบอกถ้าเราไม่สามารถทำลายค่ายกลจตุเทวะส่วนที่4ได้ก็เปล่าประโยชน์สำหรับพวกเราจะทำลายอีก3ทิศใช่ไหม ถ้าค่ายกลจตุเทวะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ก็จะเป็นเช่นนั้น แต่เนื่องจากการเวลาที่ผ่านมายาวนานค่ายกลก็ไม่ได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์อีกต่อไปแค่เราสามารถทำลาย3ทิศได้รวดเร็ว ก็จะส่งผลให้ทิศที่4อ่อนแอเมื่อถึงเวลานั้นจะง่ายต่อการทำลาย จอมยุทธที่เข้าจัดการทิศที่4ไม่จำเป็นต้องทำลายเพียงแต่ซื้อเวลาจนกว่าพวกเรา3คนจะจัดการเรียบร้อย พูดถึงจุดนี้นางมองทุกคนไม่ทราบว่าทุกคนคิดยังไง ทุกคนก็มองหน้ากันพวกเขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับค่ายกลจตุเทวะ ในเมื่อจินไถพูดแบบนี้พวกเขาก็ไม่มีความคิดถึงตอนนั้นหากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นก็แค่หนี มู่เฉินมองใบหน้าจินไถ พร้อมกับไม่ได้พูดอะไร ในเมื่อทุกคนไม่มีข้อโต้แย้งก็ขอให้เตรียมตัวเถิดสำหรับจอมยุทธที่จะเข้าประจำตำแหน่งทิศที่4ก็ขอให้พวกเจ้าเลือกคนที่แข็งแกร่งสุดออกมา ทุกคนก็แลกเปลี่ยนสายตากันจากนั้นกลับไปยังกองทัพของตนเริ่มจัดเตรียมกองทัพเพื่อให้พร้อมสำหรับความร่วมมือ มู่เฉินเองไม่ได้จากไปกับยิ้มให้กับจินไถแม่นางจินไถทำไมถึงรู้เรื่องสถานที่นี้ได้ชัดเจนแม้แต่วิธีทำลายค่ายกลจตุเทวะก็ยังรู้ จินไถก็มองมู่เฉินข้าแค่ได้พบกับแม่ทัพภายใต้การบังคับบัญชาของจักรพรรดิเทียนเจิ้นระหว่างทางที่เข้ามา ข้าคิดว่าผู้บัญชาการมู่คงได้พบกับพวกเขาเช่นเดียวกัน ข้อมูลข้าไม่ละเอียดเท่ากับแม่นางจินไถ แต่ในเมื่อพวกเราร่วมมือกันข้าก็หวังว่าเจ้าจะไม่ตลบหลังกันนะมู่เฉินไม่ได้แสดงความคิดเกี่ยวกับคำอธิบายของจินไถในเมื่ออีกฝ่ายไม่คิดจะพูดเพิ่มเติมเขาก็ไม่ถามเขาประสานมือก่อนจะจากไป ที่เบื้องหลังจินไถสายตาฟังยี่นั้นปรากฏความเยือกเย็น เจ้าสัญญากับข้าว่าจะช่วยจัดการมู่เฉิน เขาไม่ใช่คนที่จัดการได้ง่าย และซากอารยธรรมความตายนี้ก็สำคัญมาก ซึ่งจะชี้ว่าข้าสามารถเป็นจันเจิ้นซื่อในอนาคตได้หรือไม่ เจ้าเองก็รู้ว่าเรื่องไหนสำคัญกว่า ไม่งั้นยากจะอธิบายให้ท่านประมุขฟัง ฟังยี่เองก็ไต่ตองคู่หนึ่งแล้วบอกว่ายังไงข้าก็เสนอเงื่อนไขไปแล้ว ถึงเจ้าจะมีเวลาแต่น้องสาวของเจ้าไม่มี ต้นกล้าวิญญาณเต็มสวรรค์เป็นสมุนไพรล้ำค่ากระทั่งหมู่ตึกเทวะ แม้เจ้าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกแต่ก็ยังยากจะเชื่อ เพราะประวัติในอดีต ดังนั้นมีเพียงข้าไปช่วยขอร้องเจ้าถึงมีโอกาส ผมหางม้าของจิงไถเนี่ยก็ปิดใบหน้า วางใจเถิด สงครามราบเพิ่งจะเริ่ม ยังมีเวลาอีกเหลือเฟือ ฟังยี่ก็มองจินไถก่อนจะพยักหน้า จินไถเองก็มองฟังยี่ด้วยสีหน้าสงบ ทว่ามือใต้แขนเสื้อกับกำแน่น หลังจากที่ทุกคนกลับไปยังกองทัพ กองทัพก็เริ่มจัดระเบียบสร้างกระบวนทัพยิ่งใหญ่ มู่เฉินยืนอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่ง โดยมีหน่วยรบทั้งห้าอยู่ด้วย ราวกับสัตว์อสูรที่เหี้ยมโหดซ่อนตัวอยู่ ที่ด้านหลังมู่เฉินจิ้วโยพูดว่า เจ้าคิดว่าจินไถพูดความจริงหรือเปล่า นางใช้ประโยชน์จากพวกเราแน่นอน แต่ที่นี่ไม่มีใครโง่ ต่างฝ่ายต่างใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ไม่มีใครอยากกลับไปมือเปล่า แม้พวกเขาจะรู้ว่าฉีกชิ้นเนื้อออกจากกัน เมื่อทุกคนรวมตัวกัน สู้ แต่พวกเขาก็ไม่มีใครสามารถรวมกำลังพลได้ ในเมื่อจินไถมีความสามารถ พวกเขาก็ยินดีจะทำตาม แต่เราต้องระวัง ข้ารู้สึกว่าจินไถปิดบังอะไรบางอย่างไว้ เมื่อได้ยินจิ้วโยเองเห็นด้วย ใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงในการเตรียมการ กองทัพทรงพลังมากมายเริ่มกระจายทั่วเทือกเขา รัศมีจันยี่ปรากฏ ณ ที่แห่งนี้มีกองทัพชั้นยอด3กองทัพ และกองทัพชั้นสูงอีก10กว่ากองทัพ เมื่อรวมตัวกันก็มีจำนวนกำลังพลหลายแสนนาย ช่างเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนพร้อมกันหรือยัง เสียงจินไถเอ่ยขึ้น ยับยั้งความโกลาหลทั้งหมดเอาไว้ ทุกคนเองประสานมือให้กับจินไถ เป็นการบอกว่าพวกเขาพร้อมแล้ว ในเมื่อพร้อมแล้วก็เคลื่อนพล แม้ว่าทัพหน้าของกองทัพจตุเทวะจะมีพานุภาพน่ากลัวกว่าทัพหลวง แต่เหนือกว่าในเรื่องที่มีจำนวนนักรบมหาศาล โชคดีที่พวกเขากลายเป็นผีดิบ ทำให้รัศมีจันยี่ลดลง เหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของจุดสูงสุด ตราบใดที่ทุกคนฟังคำสั่ง ข้ารับรองได้ว่าจะให้เกิดอาการบาดเจ็บล้มตายน้อยสุด ทุกกองทัพก็เงียบ ถ้าจินไถสามารถนำพาพวกเขาทำให้สูญเสียน้อยสุดเป็นเรื่องดี แต่ถ้านางใช้พวกเขาเป็นหากระสุน พวกเขาจะทิ้งภารกิจนี้ สถานการณ์ตาข่ายขาดปลาตายแบบนั้น คิดว่าแม้แต่จินไถก็ไม่กล้าทำ มู่เฉินและผู้บัญชาการทั้งห้าแลกเปลี่ยนสายตากัน ทุกคนเคลื่อนทัพได้ ข้าใช้หมู่ตึกเทวะเป็นกองหน้า เข้าตะลุมบอล ส่วนกองทัพอื่นปกป้องด้านข้างเอาไว้ ภายใต้สายตาเหล่านั้น จินไถก็พูดขึ้นหมู่ตึกเทวะรับหน้าที่เป็นหน่วยทะลวงฟัน รัศมีจันยี่ปรากฏออกมาทำให้กระแสลมและหมู่เมฆถึงกับเปลี่ยนทิศ กองทัพมหึมากวาดออกมาที่เบื้องหลังกองทัพทั้งหลายติดตามไปอย่างไม่ลดละ กองทัพมหึมานี้ทำเอาโลกถึงกับโยกคอนแม้ว่ารัศมีจันยี่แต่ละส่วนจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนและไม่สามารถรวมเข้าด้วยกันทว่าจำนวนกำลังคนที่มากมายก็น่าสะพรึงมาก มู่เฉินเป็นผู้นำหน่วยรบทั้งห้าซึ่งอยู่ในช่วงกลางด้านหลังของกองทัพพันธมิตรเขามองกองทัพใหญ่ ถึงกับแอบเดาะลิ้น กองทัพเคลื่อนพลราวกับหมู่เมฆ10 วินาทีเข้าสู่ที่ราบภาพกองทัพนักรบผีดิบใหญ่โต ธงรบตั้งตางานบวกกับรัศมีจันยี่ที่เน่าเปื่อยกวาดข้ามไปทั่วขอบฟ้า ทำเอากองทัพพันธมิตรถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปทว่าจินไถ อยู่ภายใต้กองทัพพันธมิตรไม่ได้มีความกลัวเพลิงหนาแน่นลุกโชติช่วงน้ำเสียงกระจ่างใสเปล่งออกมา ลุย กองทัพหมู่ตึกเทวะเป็นกองหน้าเสมือนใบมีดแหลมคม พุ่งเข้ามาในแนวป้องกันของกองทัพนักรบผีดิบ คืนเฉียวกาสองสายปะทะกัน รัศมีจันยี่ทรงพลังทะยานขึ้นมาทำเอามิติกระเพื่อมปราการแรกของกองทัพนักรบผีดิบแตกสลาย โดนกองทัพพันธมิตรที่ราวกับคลื่นน้ำบุกทะลวงเข้าสู่ช่องว่าง นักรบผีดิบจำนวนมาก กลายเป็นขี้เถ้าสลายไป ทว่ากองทัพพันธมิตรไม่ได้หยุดการเคลื่อนพลกลับพุ่งเข้าหาฝ่ายศัตรูด้วยความเชี่ยวกาจเพื่อเข้าไปยังส่วนลึกเมื่อมู่เฉินเห็นรัศมีจันยี่ที่หน้าขนพองสยองก้าวปะทะกัน เขาก็อดจะตกใจไม่ได้เพราะภาพนี้ช่างน่ากลัวเขามองไปยังร่างเงาเบาบางในชุดสีขาวที่อยู่ห่างไกลความเคร่งเครียดปรากฏแม่ทัพหญิงคนนี้เก่งกล้าใช้ได้เลยโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ